สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่ สนับสนุนโดยน้ำดื่มสิงห์ Total Repair ไฟว์ จาก L'Oreal Paris
ไม่มีใครรู้หรอกว่าทำไมตัวเองถึงเกิดมา แต่ทุกคนควรรู้ว่าตัวเองเกิดมาทำไม
ลักษณะยังไม่ทราบเลยค่ะพี่ปุ้ย
อะไรลูกลุกเลยลูกอ่า อ่า
ลักษณะยังไม่ทราบว่าได้รางวัลเลยนะเนี่ยลูก
แม่ แม่
ทางนี้ลูก
เป็นสาวๆมาลุกพรวดเลยนะเออ
ทางนี้ลูก เนี่ยของรางวัลของหนู
ครับน้องสิทธิวัฒน์นะฮะ
ของหนูลูกเนี่ยของหนู อันนี้ของหนูค่ะ
พี่ปานให้หนูลูก
ไป
อืมเอาไหมลูกเอาไหม
ไปไปเอาไปไปจับเลยลูกของหนูลูกไปเลยเนี่ยของหนูแล้วเป็นของหนูแล้วลูกเปิดเลย
เอาฮะ เออ
เอาเปิดเลยครับเปิดเลย
เอาเอาเอาเปิด
เอาเปิดให้
ครับ
เอาขอช่วยช่วยยกหน่อยสูงสูงหน่อยฮะสูงสูงหน่อยครับอ๊บโอ้
น้องดูเลย ไว้ดูการ์ตูน ของหนูลูกอะเอาไปเลยไปเอาไปไปเอาลูกของหนูเลยลูก
นี่ครับ ยังยังไม่จบนะยังไม่จบครับนี่ มีที่มาอีกครับเป็น home theater
เทียเตอร์
อีกชุดใหญ่
ยังไม่หมดค่ะวีที
อะไรครับ
มีค่ะ
อะไรครับ
ไอ้หยา
ไม่น่าว่าหายไปไหน ว่าหาย
เป็นบ้านผมได้จริงๆนะฮะโอ้โหของคุณปานใหญ่
สนใจเขาหน่อย
ขอแสดงความยินดีกับน้องสิทธิวัฒน์สายตาด้วย
น่ารักมากเลยนะฮะแล้วขอขอบคุณด้วยนะครับน้องแคทกับน้องแพทนะครับกามิกาเซ่ครับขอบคุณครับรวมไปถึงคุณปานนะครับคุณฝ้ายและแบล็กแจ็คครับ
ขอบคุณครับโชคดีครับ
เราไปทางนู้น
โน่นมีคนหนึ่งยืนรออยู่ครับ
ใครเนี่ยอ้าวน้องโบ เอ เอฟ นั่นเองสวัสดีครับ
แหมถือเองเลยนะมาช่วยช่วย
มาถือให้เนี่ย
มามาตั้งแต่เมื่อไหร่เอ๊ะเรานัดกันสี่โมงเย็นไม่ใช่เหรอครับ
ยืนรอเซอร์ไพรส์เลยค่ะ
มานานแล้ว
มานะมาเพื่อมอบโชคนะฮะ
ครับ
ครับ
นี่นะคะจะมาจับ ของขวัญนะคะ
ใครครับ
คู่แค้นคู่อิจฉาค่ะ
ใช่ครับ
โอ้โหตอนนี้ดังมากนะคุณพลอยเชอร์มานกับคุณลีเดีย
อ๋อ
ในละครระบำดวงดาวค่ะดังมากๆเลยนะคะน้ำหวานละเหมย
อ่าถ้างั้นให้คุณโบเป็นผู้มอบโชคเลยแล้วกันครับ
ใครจะเป็นผู้โชคดีน้องโบจะเป็นผู้มอบให้
ครับ
นะฮะแต่เป็นของของคุณพลอยเชอร์มาน
ครับพลอยและลีเดียครับ
บิวค่ะบิวค่ะบิวค่ะ
ตายแล้วเข้าอายุอะไร
จริงเหรอ
บอกเขาเขาก็รู้หมดสิคะพี่เข็ม
เบอร์นี่เบอร์ห้าสิบสามแน่เลย
พูดเล่น อ่ะสามสิบเก้าค่ะ
สามสิบเก้าครับ อยู่ตรงไหน
หมายเลขสามเก้าอยู่ไหน
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีกระต่ายค่ะ
จะโกรธจะเกลียดจะแค้นกันหรือว่าพยายามแข่งกันหรืออิจฉากันเนี่ยมันก็แค่ในละครค่ะ
ใครที่เป็นศัตรูต่อกันนะคะเราก็มาอภัยทานอโหสิกรรมต่อกันเลยนะคะเพื่อที่จะได้ยุติสนิมในใจค่ะ
พระพุทธเจ้านะคะยังสอนไว้เลยว่าจงเอาชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธนะคะแล้วก็เอาชนะความอิจฉาด้วยความมุทิตาแล้วก็ยินดีต่อผู้อื่นเข้าไว้นะคะ
น้องนิราพันธ์รองสิบนะฮะอยากได้ของขวัญอะไรไหมลูกปีนี้
อยาก
อยากได้อะไรคะ มีของขวัญอะไรที่อยากได้ลูก
อย่าบอกนะว่าตุ๊กตาอีกละ
อืม อยากได้แบบไหน
อยากได้นอน
อ๋ออยากได้แบบ
อุ้ยตายแล้วแล้วกล่องมาแค่เนี้ย
ล้อนะโอ้โหมีสี่เสาไทเวศมาด้วยมันมันไปไม่ได้ดิเนี่ยฮะเปิดเลยดีกว่า
เป็นของหนูแล้วล่ะ
ซับ
อุ้ย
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 อะไร
อันนี้ก็เอาไปซื้อได้นะ
เออ
เปิดเลย
อยู่ที่ว่ามันมีอยู่ในนี้เท่าไหร่
เรามานับพร้อมกันว่าคุณพลอยกับคุณลิเดียให้นะโอ้โหเงินเป็นปึกเลย
เป็นปึกเลย
ดูนี่
จะเอาทีวีกี่เครื่องเอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นแล้วครับ
ยัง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 
ยังไม่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่น
สองหมื่นแล้วครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่น
สามหมื่นบาทครับทั้งหมดโอ้ เก็บใส่ซองดีๆลูก
เออเดี๋ยวใส่ซอง
เดี๋ยวหายค่ะอย่าให้ไปใกล้พี่ปุ้ย
ใช่
หายลูก
ดีใจไหมคะ ดีใจนะหนูอยากไปซื้ออะไรเนี่ย
ซื้อโทรทัศน์
ซื้อโทรทัศน์นะครับมุ่งมั่นมุ่งมั่น
มุ่งมั่น
โอ้ยขอบคุณด้วยนะคะแล้วก็พี่พลอยกับพี่ลิเดียนะคะก็ยังฝากให้ทุกบ้านเลยนะคะทุกโรงเรียนเลยนะคะเจ็ดโรงเรียนโรงเรียนละหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
แน่ว
โอ้โห
รวมเบ็ดเสร็จแล้วทั้งคู่ให้มาหนึ่งแสน
หนึ่งแสนเลยนะครับ
โอ้ขอบคุณเป็นอย่างมาก
นอกจากนี้นะครับผู้ที่พาขึ้นมานะครับสามท่านนะครับคุณตั๊กแตนชลดานะครับ คุณจักรจันทร์วันวิสาและคุณสแตมนะฮะคุณกล้วยสแตมนะครับก็มีของมามอบให้กับน้องๆด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นอะไรเอ่ยเป็นอะไรยังไงครับ
ก็ เป็นเครื่องทำน้ำร้อนน้ำเย็นได้ด้วยนะคะก็มีทั้งหมดเจ็ดเครื่องที่มอบให้นะคะจาก
ตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
นี่มีให้ใช้ทุกบ้านเลยปรบมือให้กับทุกคนเลยนะครับขอบคุณด้วยครับ น้องโบเอฟนะครับคุณตั๊กแตนคุณจักรจันทร์และคุณกล้วยสแตมครับ
เป็นไงครับ หลายอย่างแล้วโอเคหรือยัง โอเคแล้วเหรอพอใจแล้วเหรอ แต่วันนี้พี่บี้มีพิเศษมาให้อีกอย่างหนึ่ง เอาไหม
ปีนี้นะครับแต่ละบ้านที่มานี่ถือว่าโชคดีจริงๆนะครับเพราะว่ามีรางวัลพิเศษมอบให้ของแต่ละบ้าน
เรียกว่าได้ทุนการศึกษาทุกโรงเรียนเลยนะคะ
ทั้งเจ็ดบ้านเลยครับ
พูดถึงความโชคดีนี่มันก็คล้ายๆกับผมในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยผมโชคดีได้เป็นพรีเซนเตอร์บริษัทโฆษณา
อ๋อ
จำได้ไหมเมืองไทยประกัน
อายุ
ใช่ครับ
อายุค่ะ
สูงวัย
ถ้าไม่สูงวัยก็คงจะไม่ได้
ของผมเนี่ยสูงช้าเขาเลยไม่จ้าง
วันนี้ปรากฏว่าเมืองไทยประกันชีวิตบอกว่าอยากจะช่วยเป็นทุนการศึกษาขอเชิญผู้ที่จะขึ้นมามอบนะครับบ้านละหรือโรงเรียนละ สี่หมื่น บาท
สี่สี่หมื่นบาทนะฮะทุกบ้านนะ
บาทครับรวมเป็นเสร็จละ สองแสนแปดหมื่น บาทจะมอบให้ครับ
แล้วมีกระเป๋าให้ด้วยนะคะกระเป๋าพร้อมใช่มีเครื่องเขียนอยู่ข้างในเรียบร้อยด้วย
ให้กับเด็กทุกคน
ทุกคนเลยครับทุกคน
ขอเชิญครับผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดครับคุณรัชดาพุ่มสุวรรณครับ
เชิญครับ
เชิญครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณรัชดา
ก็เมืองไทยประกันชีวิตในฐานะผมเป็นตัวแทนของบริษัทก็
ครับ
ขอขอบพระคุณรายการตีสิบที่ให้โอกาสเมืองไทยได้เข้ามามีส่วนร่วมเพื่อสังคม
ครับยินดีกับทุกบ้านด้วยนะฮะ โอ้ยอดเยี่ยม
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับคุณรัชดาครับ
ขอบคุณครับ
เมืองไทยประกันชีวิตครับ
ขอบคุณครับ
เมืองไทยประกันชีวิตค่ะ
ครับเป็นการมอบความรักให้กับเด็กๆนะฮะจะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ
ครับอันนี้จริงนะครับที่เชคสเปียร์นะครับกล่าวไว้ว่าความรักไม่ใช่ความต้องการที่ได้มาแต่คือความต้องการที่จะให้ไปมากกว่านะฮะ
อ่าที่